สำนักงานคลังจังหวัดชุมพร ขอรายงานผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช 2568 ณ วันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2568 จังหวัดชุมพรได้รับงบประมาณภาพรวมทั้งสิ้น 3,487.46 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 1,623.77 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 46.56 ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ 1,617.96 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 1,154.48 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 71.35 รายจ่ายลงทุน 1,869.50 ล้านบาท ผลการใช้จ่าย 469.28 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 25.10 โดยผลการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 53 ของประเทศและเป็นลำดับที่ 10 ของภาคใต้ ผลการเบิกจ่าย งบประมาณภาพรวม 3,487.46 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 1,452.31 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 41.64 แบ่งเป็นรายจ่ายประจำ 1,617.96 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 1,147.68 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 70.93 รายจ่ายลงทุน 1,869.50 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 304.63 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 16.29 โดยผลการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 25 ของประเทศและเป็นลำดับที่ 6 ของภาคใต้ โครงสร้างงบประมาณรายจ่ายลงทุน 1,869.50 ล้านบาท ประกอบด้วยงบส่วนราชการ 889.87 ล้านบาท งบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยรับงบประมาณ 444.96 ล้านบาท งบกรมจังหวัด 166.24 ล้านบาท และเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ 368.43 ล้านบาท หน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายรายจ่ายลงทุน ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช 2568 จำนวน 34 หน่วยงาน หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช 2568 จำนวน 34 หน่วยงาน เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีพุทธศักราช 2567 ณ วันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2568 จำนวนทั้งสิ้น 1,227.63 ล้านบาท เบิกจ่ายไปแล้ว 697.86 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 56.85 และมีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีคงเหลือ 529.77 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 43.15 จึงขอนำเรียนเพื่อโปรดทราบ ขอบคุณค่ะ